นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง เปิดเผย 10 เคล็ดลับความมั่งคั่ง จากหนังสือการเงินยอดนิยม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยที่มีชื่อว่า Gabriel Kingman นะฮะเขาใช้เวลากว่า 6 ปี อ่านหนังสือเกี่ยวกับการสร้างความมั่งคั่ง และการพัฒนาตนเองนะฮะกว่า 600 เล่มเลยทีเดียวนะคือเฉลี่ยก็ประมาณปีละ 100 เล่ม และในบรรดาหนังสือที่เขาอ่านเนี่ยมีหนังสืออยู่ 10 เล่มครับที่โดนใจเขาสุดๆนะฮะซึ่งทำให้เขาสรุป 10 เคล็ดลับจากหนังสือ 10 เล่มนี้ออกมา แน่นอนมันต้องมีประโยชน์สุดๆ ต่อการสร้างความมั่งคั่งครับ และต่อไปนี้ก็คือ 10 เคล็ดลับดังกล่าว มาเริ่มกันที่เคล็ดลับที่ 1 ก่อนครับ เคล็ดลับอันดับหนึ่งนี้นะฮะมาจากหนังสือที่โด่งดังมากๆเลย หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Psychology of Money Timeless Lesson on Wealth Greed and Happiness ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะฮะมีชื่อภาษาไทยว่าจิตวิทยาว่าด้วยเงิน ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือ Morgan Housel Gabriel Kingman นะฮะได้สรุปเคล็ดลับความมั่งคั่งจากหนังสือเล่มนี้ไว้ว่า 1. เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องของเกมความคิดครับ เงินไม่ได้เป็นแค่เรื่องของตัวเลขหรือว่าเป็นแค่กราฟตัวเลข แต่มันเป็นเรื่องของความคิดนะอารมณ์และความเชื่อ ถ้าเรามี mindset มีความคิดความเชื่อและมีความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถตัดสินใจเรื่องเงินได้อย่างมืออาชีพนะฮะ สามารถนำความมั่งคั่งมาสู่ตัวเราได้อย่างมีระบบ เมื่อพูดถึง mindset ทางด้านการเงินเนี่ยแบ่งออกได้เป็น2 ประเภทครับ 1 ก็คือ mindset แห่งความขาดแคลน คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยคิดอยู่เสมอว่าตนเองมีแต่ความขาดแคลน แล้วก็2นะฮะคือ mindset แห่งความมั่งคั่งนะฮะคือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยระลึกอยู่เสมอว่าชีวิตของตนเองเนี่ยเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง และหากลงมือทำเนี่ยความมั่งคั่งนั้นก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคนคนนั้นนะครับ mindset ข้างต้นเนี่ยจะส่งผลต่อพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของคนคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออมนะฮะเรื่องการกำหนดกลยุทธ์ในการลงทุน คนที่ไม่สามารถพาตนเองไปสู่ความมั่งคั่งได้นั้นนะครับส่วนใหญ่ก็เกิดจากการมี mindset ที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง2นะครับพลังของการทบต้นมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะฮะคือเรามักจะได้ยินเหล่ามหาเศรษฐีระดับโลกเนี่ยพูดถึงคำว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นกันบ่อยๆ แต่ว่าพลังทบต้นเนี่ยมันแฝงอยู่ในทุกสิ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังของความรู้ทบต้นนะฮะใครที่สะสมความรู้หรือว่าเรียนรู้วันละนิดวันละหน่อยนะแต่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ ความรู้ก็ค่อยๆเพิ่มพูนนะแล้วก็จะถูกแปลงให้เป็นความมั่งคั่งได้ในที่สุด 3นะครับเงินไม่ได้รับประกันว่าชีวิตจะมีความสุข แน่นอนครับเงินสามารถทำให้คนเราเนี่ยมีสิ่งที่เราต้องการได้ เงินทำให้เรามีชีวิตที่มั่นคง ปลอดภัย และนำไปสู่การใช้เงินต่อเงินอีกมากมายเลย แต่ก็มีบางสิ่งนะเช่นความสุขบางเรื่องนะที่เงินไม่สามารถซื้อได้ คนคนหนึ่งเนี่ยควรจะกำหนดขอบเขตความมั่งคั่งที่ตนเองต้องการฮะว่ามีขอบเขตอย่างไร พูดง่ายๆ ต้องมีการเซตว่าความเพียงพออยู่ตรงไหนนะฮะเพราะถ้าไม่มีจุดนี้ชีวิตก็จะตกเป็นทาสของเงิน คือมีเท่านี้ก็อยากมีมากขึ้นไปอีก แล้วก็จะทำให้ชีวิตไม่มีความสุข ชีวิตที่ไม่มีความสุขคือชีวิตที่ไร้ค่านะฮะถึงแม้จะมีเงินมากมายมหาศาลเพียงใดมาต่อกันที่เคล็ดลับอันดับที่ 2 ครับ ซึ่งมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Secret of the Millionaire Mind Mastering the Inner Game of Wealth ของ T. Harv Eker หนังสือเล่มนี้นะฮะมีชื่อภาษาไทยว่าถอดรหัสลับสมองเงินล้าน Gabriel Kingman ได้สรุปเคล็ดลับความมั่งคั่งไว้ 3 ประเด็นนะฮะจากหนังสือเล่มนี้ 1 นะครับ พลังของ Money Blueprint หรือพลังของพิมพ์เขียวทางการเงิน คนคนหนึ่งเนี่ยต้องมีความเชื่อและมีทัศนคติเกี่ยวกับเงินที่ถูกต้อง ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่า Money Blueprint 2 นะฮะถ้าต้องการความมั่งคั่งก็ต้องโปรแกรม Money Blueprint ที่ถูกต้องลงไปในจิตใต้สำนึกครับ ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างนิสัยที่จะพาไปสู่ความมั่งคั่ง 3. สร้างกลยุทธ์ไปสู่ความมั่งคั่ง เมื่อมี Mindset ที่ถูกต้องในรูปของ Money Blueprint แล้ว สิ่งต่อไปก็คือการพัฒนากลยุทธ์และการลงมือทำเพื่อพาตนเองไปสู่ความมั่งคั่ง เคล็ดลับอันดับที่ 3 ครับ มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า The Compound Effect: Multiple Your Success One Simple Step at a Time ซึ่งมีชื่อภาษาไทยว่า The Compound Effect สะสมนิสัยเล็กๆ สร้างความสำเร็จให้ทวีคูณ เป็นหนังสือที่เขียนโดย Darren Hardy Gabriel Kingman นะครับ เขาได้สรุปเคล็ดลับความมั่งคั่งไว้ 3 ประเด็นจากหนังสือเล่มนี้ 1. การกระทำเล็กๆที่ต่อเนื่อง หรือที่เรียกว่าพลังทบต้นเนี่ยจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ส่วนใหญ่เมื่อพูดถึงเรื่องของพลังทบต้น มักจะนึกถึงเรื่องการเงิน แต่จริงๆแล้วมันนำมาใช้ได้กับทุกเรื่องครับ 2. ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้ หรือการที่เราเป็นเราในวันนี้ ก็คือผลจากพลังของการทบต้นที่สะสมมาจากการกระทำของเราในอดีตนั่นเอง และ 3 นะฮะทำอะไรต้องติดตามประเมินผล เพราะการติดตามการกระทำของเรานะฮะโดยเฉพาะการกระทำเล็กๆที่ต่อเนื่องของเราเนี่ยและประเมินผลในสิ่งที่เราทำจะทำให้เราเรียนรู้ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวที่สำคัญนะฮะสามารถเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนเพื่อสร้างโมเมนตัมในการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง เคล็ดลับอันดับที่ 4 นะครับมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า The War of Art: Break Through the Block and Win Your Inner Creative Battles เขียนโดยสตีเวน เพรสฟิลด์นะฮะหนังสือเล่มนี้มีชื่อภาษาไทยว่าสงครามแห่งศิลปะ Gabriel Kingman ได้สรุปเคล็ดลับความมั่งคั่งไว้ 3 ประเด็นจากหนังสือเล่มนี้ครับ 1 นะฮะให้ ระลึกเสมอว่าจักรวาลเนี่ยส่งแรงต้านมาสู่เราเสมอ ไม่ว่าเราจะทำอะไรมีเป้าหมายอย่างไร เราจะได้รับแรงต้านจากจักรวาลเสมอ ดังนั้นเราต้องเตรียมพร้อมที่จะฝ่าฟันแรงต้านจากที่จักรวาลส่งมา 2 นะฮะพลิกแรงต้านให้เป็นแรงส่ง แทนที่เราจะยอมแพ้ต่อแรงต้านของจักรวาลนะฮะแต่ให้เรามองว่าการเกิดแรงต้านจากจักรวาลเนี่ยคือสัญญาณที่บอกว่าถ้าเราฝ่าแรงต้านนี้ไปได้เราจะประสบความสำเร็จแบบสุดๆครับและ 3 เมื่อเรารู้ว่าแรงต้านจากจักรวาลเนี่ยคือสัญญาณแห่งความสำเร็จเราก็ต้องมีความยืดหยุ่นในจิตใจและอารมณ์ของเรานะฮะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถทะลุทะลวงแรงต้านของจักรวาลไปให้ได้มาต่อด้วยเคล็ดลับอันดับที่ 5 ครับซึ่งมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า So Good They Can't Ignore You Why Skill Trump Passion in the Quest for Work You Love คนเขียนก็มีชื่อว่า Cal Newport ครับหนังสือเล่มนี้มีชื่อภาษาไทยว่า So Good พวกเขาไม่ได้ใจคุณนะฮะ Gabriel Kingman เนี่ยได้สรุปเคล็ดลับความมั่งคั่งไว้ 3 ประเด็นนะฮะจากหนังสือเล่มนี้ข้อ1นะฮะจงเป็นอิสระจาก passion การมี passion เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะฮะแต่ passion อย่างเดียวไม่เพียงพอต่อการไปสู่ความสำเร็จครับการไปสู่ความสำเร็จจะต้องอยู่ภายใต้สมการ passion บวกด้วย skill นะฮะนั่นคือ skill เนี่ยเหมือนยานพาหนะนะฮะ passion เหมือนกับน้ำมันนะฮะ2สะสมต้นทุนความรู้หรือว่า career capital กล่าวคือ skill ที่ถูกขับเคลื่อนโดย passion เนี่ยจะต้องมีการสั่งสมอย่างต่อเนื่องครับและ3นะฮะสร้างอิสรภาพทางการเงินจาก career capital career capital ที่เกิดขึ้นจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างอิสรภาพทางการเงินและอิสรภาพทางเวลาเคล็ดลับอันดับ 6 นะฮะมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า The 4-Hour Work Week Escape 9 to 5 Live Anywhere Enjoy the New Rich นะฮะของทิมเฟอริสหนังสือเล่มนี้มีชื่อภาษาไทยว่าทำน้อยแต่รวยมากนะฮะ Gabriel Kingman ได้สรุปเคล็ดลับความมั่งคั่งไว้ 3 ประเด็นจากหนังสือเล่มนี้ 1 นะฮะต้องออกแบบไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการเมื่อเรามีรูปแบบไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการแล้วนะฮะต่อมาก็ออกแบบ Business Model นะฮะที่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ 2 สร้าง Business นะฮะหรือว่าธุรกิจตาม Business Model ที่เราออกแบบไว้แล้ว3นะฮะให้แตกรายละเอียดของ Business Model เนี่ยออกเป็นแผนย่อยๆนะฮะที่ง่ายต่อการลงมือทำครับมาต่อกันด้วยเคล็ดลับอันดับที่7นะฮะที่มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า 12 Months to 1 Million How to Pick a Winning Product Build a Real Business and Become a Seven-Figure Entrepreneur นะผู้เขียนก็คือ Ryan Daniel Moran นะฮะแปลเป็นไทยว่าสร้างธุรกิจ 7 หลักภายใน 12 เดือน Gabriel Kingman ได้สรุปเคล็ดลับความมั่งคั่งของหนังสือเล่มนี้ไว้ดังนี้ครับคือไรอันคนเขียนหนังสือเนี่ยเขาเป็นโค้ชทางธุรกิจนะเขาได้ช่วยสร้างผู้ประกอบการเงินล้านเนี่ยมาเป็นจำนวนมากดังนั้นเคล็ดลับในหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือเคล็ดลับในการเริ่มและการสร้างความเติบโต นะจากแนวคิดธุรกิจเนี่ยจนกระทั่งก่อให้เกิดเป็นธุรกิจรายได้หลักล้านนะครับเคล็ดลับอันดับที่ 8 ครับมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Expert Secrets นะฮะของ Russell Brunson Gabriel Kingman เนี่ยได้สรุปเคล็ดลับความมั่งคั่งจากหนังสือเล่มนี้ว่าหากใครที่มีประสบการณ์นะฮะมีความรู้มีความเชี่ยวชาญ ก็สามารถทำธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจ Expert Business ซึ่งเป็นธุรกิจที่ใช้ความเชี่ยวชาญ และความชำนาญเฉพาะตัวไปแก้ปัญหาให้กับลูกค้าพูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนประสบการณ์และความชำนาญที่สั่งสมมาให้เป็นธุรกิจนั่นเอง เคล็ดลับของ Expert Business ก็คือการค้นหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้เจอนะฮะและให้บริการกับเขาในแบบพรีเมียมนะฮะที่เหนือกว่าคู่แข่ง เคล็ดลับอันดับ 9 ครับมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า 100 Million Dollars Offer ของ Alex Hormozi Gabriel Kingman เนี่ยได้สรุปเคล็ดลับความมั่งคั่งจากหนังสือเล่มนี้ไว้ว่าการที่คนคนหนึ่งไม่สามารถไปสู่ความมั่งคั่งได้ก็เนื่องจากมีความคิดหรือว่า mindset แบบลบๆนะฮะหรือว่าผิดๆเนี่ยฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกดังนั้นหากต้องการก้าวไปสู่ความมั่งคั่งก็ต้องกำจัดหรือจัดการกับความเชื่อลบๆที่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างความมั่งคั่งออกไปเสียก่อนเคล็ดลับอันดับที่ 10นะฮะมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Ready Fire Aim Zero to 100 Million Dollars in No Time Flat นะคนเขียนมีชื่อว่า Michael Masterson Gabriel Kingman ได้สรุปเคล็ดลับความมั่งคั่งจากหนังสือเล่มนี้ว่าปกติเวลาเรายิงปืนเนี่ยเราต้องเล็งเป้าหมายก่อนใช่ไหมครับแต่ไมเคิลผู้เขียนหนังสือเล่มนี้แนะนำว่าให้ยิงก่อนแล้วค่อยเล็งนะความหมายของมันก็คือถ้าหากต้องการที่จะสร้างความมั่งคั่งเนี่ยก็ให้ลงมือทำเลยนะอย่ามัวแต่รอให้พร้อมหรือว่ารอให้ทุกอย่าง perfect แล้วค่อยลงมือทำนะเพราะว่าไอการรอให้แต่ละอย่าง perfect นะโดยการเอาแต่เล็งแต่ไม่ยิงสักทีเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะเข้าเป้านะแต่ถ้าเกิดยิงไปเล็งไปโอกาสที่จะเข้าเป้านะหรือว่าเกิดความมั่งคั่งเนี่ยมันก็น่าจะมีกว่าการมัวแต่เล็งนอกจากนั้นนะฮะในหนังสือเล่มนี้ยังพูดถึงเคล็ดลับในการทดสอบไอเดียทางธุรกิจนะฮะการตั้งราคาและเทคนิคอื่นๆในการทำธุรกิจที่จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ต้องการเริ่มธุรกิจหรือเริ่มต้นใช้ธุรกิจเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่งอีกด้วยนะครับเอาละครับที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยก็คือ10ความลับนะฮะที่จะนำท่านไปสู่ความมั่งคั่งนะครับจาก10สุดยอดหนังสือทางการเงินยอดนิยมไม่มากก็น้อยนะฮะน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับก่อนจบนะฮะอย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง Strategic Man ด้วยครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะมั่งคั่งรวยรวยเฮงเฮงนะครับนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง